นี่เลยค่ะ แฝด Wilma kit 444 คนทั่วโลกนะคะ เป็น kit เก่าแล้ว kit พี่หนูหินเอง คนกลาง ใส่มงดอกกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ชุดเหมือนกัน รองเท้าเหมือนกันเลยค่ะ นี่เก๋ๆ นี่เลยค่ะแม่หนิงก็จัดเซตให้เขานะคะ ชุด H&M น่ารักค่ะ เซตนี้ จริงๆมีแบบเยอะมากเลยค่ะ เซตนี้ก็จะให้ลูกสาวใส่ที่เป็นลูกสาวตัวโตๆใส่กันนะคะ น่ารักดี นี่ แม่หนิงมี3คนค่ะ ลูกสาวแฝดอีก1เซตนะคะ อีก1คิดของแม่หนิง มาดูคนแรกกันนะคะ คนแรกที่ได้มาก็คือพี่หนูหิน แต่ว่าไปทำใหม่เป็น น้องที่แม่หนิงส่งไปทำใหม่อีกรอบนึงนะคะ ไปทำสวยที่รัสเซีย ผมจิ้มโมแฮร์ คิ้ว paint แล้วก็จิ้มนิดนึงค่ะ ตา สีตาสีน้ำตาล แม่หนิงกำหนดขอตาน้ำตาลเงี้ยออกมาน่ารักมากเลยค่ะ ทำทั้งหมด8เดือนรวมส่งมาด้วยนะคะ นานมากมาย นี่น่ารักค่ะ 24 นิ้วแขนขา3/4 ตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ ส่วนนี้จะเป็นผ้า body ด้านในเป็น body ผ้า ใส่ชุด3เดือน 3 เดือน 2-4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของ H&M แล้วก็ 3-6 ก็จะหลวมๆ แต่ 0-3 ก็จะแน่น มันก็จะไม่มี 3M โดยเฉพาะนะ แต่ 0-3 อะค่ะ ส่วนใหญ่ คนนี้ เนสเล่เป็นงานสั่งทำเหมือนกันค่ะ เป็นงานสั่งทำที่แม่หนิงกำหนดสีตา แล้วก็สีผม แต่ว่าแม่หนิงเปลี่ยนตาเขา ตอนแรกตาเขาเป็นสีฟ้า ตอนแรกเป็นฟ้านะคะ ผมน้ำตาลเข้ม น้ำตาลเนี่ยค่ะ แล้วก็ผมเขาเป็นผมยาวนะคะ ผมยาวเลย แม่หนิงปิดไว้ ใส่หมวก เป็นผมคนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผมโมแฮร์ สั่งเป็นแบบนี้ค่ะ จิ้มโมแฮร์ น่ารักมาก ขนตาจิ้มโมแฮร์นะคะ บนล่าง แม่หนิงเปลี่ยนตาเองค่ะ สั่งตามาจาก อังกฤษ เปลี่ยนตาให้กันกับน้อง เอสเม่อีกคนนึงด้วยค่ะ นี่นั่งน่ารักเลย นี่ ปึ๊บ คอตกๆนะลูก หัวหนักไปหน่อยนะคะแม่ นี่ เอ็นดู เล็บมือเขาประมาณนี้ค่ะ มือก็นิ้วก็จะชี้ออกมา5นิ้วแบบนี้เลย ไม่กำไม่แบ เอ้ยไม่กำนะคะ แบ5เลย แล้วก็อีกคนหนึ่งค่ะ ก็คือเอสเม่หรือเจ้ยเองนะคะ นี่ก็จะเป็นงานมือสองค่ะ ที่แม่หนิงรับมาจากคุณแม่อีกท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอามาเปลี่ยนตาค่ะ ตอนแรกเป็นตาสีฟ้าแบบฟ้าเลยอะค่ะ ฟ้าแม่หนิงก็เปลี่ยนให้เป็น ตาสีอมเขียวอม บอลบอลให้เข้ากับสีผมเขาค่ะ ก็จะเป็นล็อตเดียวกันกับตาของเนสเล่หรือว่าหนูห้อยเมื่อกี้นะคะ แม่หนิงตั้งฉายาเขาหนูหิน นี่หนูห้อยแล้วก็หนูเจ้ย ค่ะ เป็นผมก็เป็นผมคนนะคะ ยาวเลยค่ะนี่ ทำลอนได้ ลอนแตกหมดแล้วค่ะ ข้างหน้าก็เป็นจิ้มโมแฮเหมือนกันค่ะ คนนี้เขาจะมีกระหน้าเขาก็จะมีกระเต็มเลยค่ะ ตรงนี้ตรงจมูก เป็นงาน original จาก artist รัสเซียค่ะ 3นาง artist รัสเซียหมดเลยค่ะ แม่หนิงอ่ะปลื้มผลงานของ artist เขา ก็เลย อยากได้ก็เลยเก็บไว้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่พลาดมาประมาณ อยากได้ตั้งแต่ปี 2016 ก็เพิ่งได้ตอนปี 2019 อยากได้มาก 3 ปีที่พัดพรากจากกัน จริงๆน้องเป็นมือ3แล้วนะคะ แม่หนิงอ่ะเป็นคนที่3แล้วที่ได้ครอบครองน้อง แต่น้องยังสวยอยู่เลย เนี่ยค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะ มือ1มือ2มือ3 แต่ถ้าสภาพยังดีอยู่ แม่หนิงก็รับหมด น่ารัก นี่ ดูใกล้ๆกันเนาะ แต่ละคนสวยงาม ในคอลเลคชันของแม่หนิงก็จะ ไม่ได้ปล่อยหาแม่นะคะ จนกว่าจะอยากปล่อย ค่อยปล่อย แต่ ก็จะ ค่อนข้างที่จะรอเวลานิดนึงค่ะ รอเวลาที่จะปล่อยน้องออกไป แต่ละคนมีความน่ารักแตกต่างกันค่ะ เสพงานศิลป์ เสพงานปั้น นี่ น่ารัก 24 นิ้วเทียบกันกับเจ้าจูนหลับเอาอีกแล้ว นางอ้วน นางอ้วนหลับอยู่คนเดียวนั่นแหละ ไม่มีที่วางนางหรือไง <laughs> ไม่มีที่วางนางหรือไง ก็เอานางมาอยู่อย่างนี้แหละค่ะ 25 นิ้วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรูปนิ่งของหนูกัน แล้วก็ไปดูแฝดคนอื่นๆของแม่หนิงต่อกันเลยนะจ๊ะ แฝดเยอะมาก
เป็นหนึ่งวันที่ไม่มีผู้คน ไม่ต้องร้อนรน ผู้คนมากมาย วันช่างดีไม่มีวุ่นวาย ที่มองไปก็เจอเพียงแต่เธอและฉัน มองออกไปที่ถนน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีม่านควัน มีแต่เธอและตัวฉัน ช่างเป็นวันที่ดีนั่นเป็นเพราะมันเป็นแค่ความฝัน วันแห่งจินตนาการได้แต่ฝันไปเราไม่เคยเห็นมัน เพียงปล่อยใจให้ความฝัน เตือนว่าอย่าคิดมากไปสุดท้ายทุกวันก็คือทุกวันเป็นหนึ่งวันที่ดวงจันทร์ร้องเพลง มีฟ้าบรรเลง ส่งแทนเสียงดัง ดาวส่องแสงให้คนนั่งฟังที่ทุกครั้งได้ฟังก็ยังเก็บไปฝัน มองออกไป